สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพาพี่น้องมาเลาะทงเลาะทานะครับ ว่าปีใหม่นี่จะมีกิจกรรมอีหยังแน่อยู่ในหัวในสวนของเฮานะครับ อ่ะก่อนจะไปเบิ่งตัวนั้นกัน เลาะเบิ่งฟาร์มงัวเงินล้านของยายแก้วมันก่อนนะครับ งัวเงินล้านมันเนาะนอนอีเดอาลาดอยู่ อ่ะลุกโซ่หุ่นมึงด้วย เป็นไง โอ้โถโถโถเลียกล่องรวบมึง สายเลียพันนี่ <laughs> นั่งนี่ได้ท่าน อ่าลุกโซ่แต่ละโตโซ่หุ่นเฮา นะครับโอ้ อ้วนพี่ดีงาม งัวงาม อ่ะนี่อันตัวนี้เธอเอามาสุดแรกนี่ นั่งยังก็ซื้อนี่อ่ะอ่ะ บ่ได้ทายาทแล้วสองตัว อันนี้นั่งขาว แต่ว่าไฮไลท์ของฟาร์มงัวเงินล้านของเฮาคือคือตัวนี้พี่น้อง นั่งยักษ์หรือนั่งสิบสอง สาเหตุที่น่าซื้อสิบสองก็คือตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทด้วยพี่น้องเนี่ย นะครับแสนสองแล้วงัวแม่นี่ นะครับไปเข้าไปเลาะเบิ่งงัวราคาแสนนี่เป็นจังใด กล้าซื้อได้จังใด <laughs> นะครับพี่น้อง หนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนสองหมื่นบาทงัวแม่นี่ครับงัวตัวเมียท้องแล้วพี่น้องนะตั้งท้องแล้ว นะครับกระพูนอยู่พุ่นกับมีอ่ะ นั่งนี่ก็เริ่มตะกี้เอามาแรกๆของหยองอยู่ เดี๋ยวนี้เจออาหารเจอยาอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้ว อ่ะแต่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าบ่อปลามองที่ว่าสิเปิดปีใหม่นี่ไหมเปิดเป็นบ่อตกปลาปีใหม่ไปไปเบิ่งความพร้อม พร้อมซ้ำใด นะครับปลาตัวใหญ่ไปนะครับพี่น้องนะครับ มันแม่นว่าให้ เสี้ยนเบ็ดมาแล้ว ทบปูมือนี่รู้ว่าบ่คุ้มแล้ว <laughs> อายเขาอันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เออโทโทโหโห หัวล้านต่ำไหม เอามาเบิ่งพี่น้องเอามาเบิ่งป่าเฮานะครับ ว่า พร้อมที่สิตกบ่นะครับเป็นตะมาซิดบ่เป็นตะจูบตะเจ้าเป็นตะเล่าใจบรรดาเซียนเบ็ดทั้งหลายบ่ อ่าเดี๋ยวเฮามามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวนี้เอาละว่าหลังปีใหม่นี่นะครับ จะทำการเปิดบ่อนะครับ เปิดบ่อ นะครับให้เซียนเบ็ดมาชิมล่างเบิ่งนะครับพี่น้อง หม้อ เอาฮะมาเบิ่งดูพี่น้องนะครับพุ่นแห่ยำยาอยู่พุ่น เออเอาลองมาดูหลายบ่ เป็นตาเสี้ยนเบ็ดเข้าหาวน้ำบ่ นะครับมีตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำใดนะครับพี่น้อง นี่คือบ่อปลาที่ จะเปิดปีใหม่นี้นะครับพี่น้อง อ่ะแต่ว่าก็มีบางเสี้ยนเลาะมาเบิ่งแล้วล่ะบางเสี้ยนก็มาเห็นแล้วก็บอกว่า อ่าขันปลาขนาดนี้ก็บ่ใส่เงี้ยยังเขาแกล้งเบ็ดเป่าลงไปก็ได้ว่าซั่นนี่ นะครับอ่ะมันคือเสี้ยนเขาว่าบ่ นะครับเป็นบ่อตกปลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ละหลังปีใหม่นี่ละนะครับหลังจากปรับปรุงขอบบ่อภูมิทัศน์เรียบร้อยเอา ยูขอกยูค่าออกดีๆแล้วก็ ก็คงจะได้เปิดให้เซียนได้มาล่องกันนะครับพี่น้องนะครับ บ่อตกปลานะครับเป็นกิจกรรมช่วงแล้งนะครับพี่น้องกิจกรรมช่วงหน้าแล้งนะครับ ม่วนๆกันนะครับปลาอยู่นี่ก็มีทั้ง ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลายี่สุกปลาปลายี่สกปลาสวายปลา นวลจันทร์ ปลาบึกก็มีนี่พี่น้องนะครับเอามาลงอยู่ปลาบึกพูนมันจะอยู่เลิกๆปุ่นนะครับอยู่มองน้ำสี่ห้าเมตรปุ่นละนะครับมันจะบ่มาเพ่นผ่านให้เห็น นะครับบ่อีหลีบ่เห็นมันนะครับสำหรับปลาบึกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนะครับนี่ก็คือบ่อตกปลา ที่ จะทำการเปิดปีใหม่นี่นะครับพี่น้องหลังปีใหม่นี่แหละนะครับ อาดูสถานการณ์ซะก่อนเนาะ แต่ว่าปีนี้ตั้งใจอีหลีนะครับเพราะว่าพวกมองพักมองเศร้ากับปุกเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครอยากจะนอนขึ้นซิดเลนนะครับมีรางวัลมากมายนะครับ ได้ยินเจ้าของบ่อกระซิบมาว่ารางวัลนี่เป็นหมื่นไม่ได้เป็นน้องนะครับ รางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับอาจจะเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดหรือปลาร่วมบ่ฮือแม่นจังไดนะครับเดี๋ยวจะมีกติกามาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกเทื่อนึงนะครับแต่ว่ารางวัลนี่เป็นหมื่นแน่นอนนะครับพี่น้อง นะครับรางวัลนี่ราคาหมื่นนะครับพี่น้องนะครับ ชิงรางวัลหนึ่งหมื่นบาทว่าซั่นนะครับพี่น้องอ่ะส่วนจะมีรายละเอียดจังไดนั้นหลังจากเปิดเราจะแจ้งให้พี่น้องทราบด้วยครับที่ส่วนนี้กำลังเร่งเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังอยู่ ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวนำไปในตัวนำและกับบรรดาเซียนทั้งหลายนะครับสำหรับซีดเบ็ด นะครับ หรือบางคนอยากโอ้ยปลาซื้อข่อยบ่มาข่อยอยากซีดปลาดุกน่ามันได้รุ่นเลย เขาก็มีบ่อปลาดุกสำหรับท่านที่อยากจะล่องเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเปียอยู่ทั้งหลังพี่ละนะครับบ่อปลาดุกอยากล่องเบ็ดกันเลย ซีดแล้วปิ้งกินเที่ยงแซ่บๆนี่นะใส่กับตำมะฮุ่งนี่ว่าซั่นกะ อ่ะมีไว้บริการพี่น้องคือกันนะครับสำหรับ ปลานะครับนี่บ่อใหญ่นะครับพี่น้อง ส่วนนี้เป็นบ่อเล็กบ่อหลังบ้านนะครับ โอ้ยข่อยมักซิดปลาดุกขอซิดได้บ่ได้ก็อ่าโอเคพี่น้องนะครับได้นะครับ นี่ครับโอ้พี่น้องปลาปลาทับทิมตัวบางใหญ่นี่พี่น้องเห็นบ่ ปุ่น น้ำใสๆลงลงลงอยู่แม่มันนี่ เอาบ่อนี่ก็เล่าใจขึ้นกันพี่น้องนะครับบ่อทั้งหลังนี่ อ่ะ มึงดู ปุ่นพี่น้องเห็นบ่อลอยองลงเลยโอ้บ่อนี่ก็คักขึ้นกันปุ่น แม่นี่มีแต่บ่อคักๆปุ่นอ่ะใครจากซิดบ่อนี่ก็ได้ปุ่นทับทิมใหญ่พี่น้องบ่ต่ำกว่าโลเลยตัวนั้น อ่ะ นี่นะครับน้ำใสไหลเย็นเดี๋ยว มีทุนเจ้าน้อยจะซื้อเรือไฟเบอร์นะครับพี่น้องเรือพายนะครับให้พี่น้องเขาได้พายเรือส้มเหรียญส่วนต้นผักขาผักเคยก็จะตัดแกงกิ่งให้มันงามๆแบบนี้นะครับ ผู้บางคน สิทธิ์ได้แล้วอยากให้ทางเฮาเฮ็ดให้กินก็อาจจะมีบริการน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวครับปรับปรุงปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับโอ้พี่น้องสะอ่อนพวกนะ ลอยองค์เองเลียง นะครับตัวนี้เป็นอีกบ่อหนึ่งผลโอ้ดุกไง นะครับ เอาคลิปนี้จะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปขายของมาเนี่ยนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ป้านตัวนี้ไหม ย่างหอมๆตำแก้วสมๆลวกผักขึ้นน้องพี่น้องเนาะ พันกับเส้นข้าวปุ้นเฮ็ดแปะซะ <laughs> อ่านกินละ <laughs> ท่านกินข้าวเช้าอยู่พี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับคนใจชาวตูนะครับช่วงเรื่องดินเรื่องปุ๋ยโอกาสต่อไปหาจังพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ยากๆอยู่เป็นวุ่นๆอยู่นะครับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่สวัสดีครับ อ่ะจบด้วยนี่แหละปลาลอยโอโลงเลงให้พี่ให้น้องเห็นนี่แหละมูสุดยอด อ้าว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 นี่บอกตัวสิไปเอาปลามาให้กิน อ่ะนะครับ